สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเปรียบเทียบมือถือของ S23 ตัวเล็กนะครับ กับ S23 FE เป็นหลักนะ ส่วนตัว Plus เนี่ยผมอาจจะเทียบแบบก้ำกึ่งนิดนึง เพราะว่าด้วยไซส์ของ S23 ตัวเล็กเนี่ย กับตัว Plus เนี่ยมันห่างกันพอสมควร เพราะตัวนี้จอ 6.1 แต่ถ้าเกิดตัว Plus อะไซส์มันจะใหญ่ขึ้นประมาณนี้ครับ ประมาณขึ้นมาประมาณถึงขอบบนของนิ้วผมตรงนี้มาประมาณนี้ดีกว่า จะได้เห็นชัด จะใหญ่ขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็คือ ประมาณ 6.6 ก็ไซส์มัน Ultra เนาะ เดี๋ยวผมขอหยิบเคส Ultra มาให้จะได้แบบเผื่อๆได้นะครับ อันนี้เป็นเคสของ Ultra เนาะ ก็ไซส์ของตัว Plus Ultra ไม่ต่างกันหรอก เพราะว่ามันต่างแค่ 0.1 นิ้ว ก็ตัว Plus อ่ะ มันก็จะใหญ่ขึ้นออกมาประมาณนี้ครับ ประมาณนิ้วโป้งผมข้างบนข้างขวาในนอกของจอเนี่ยนะ ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ก็ใหญ่ขึ้นพอสมควรแหละสำหรับตัวที่เป็นตัว Plus นะครับ คราวนี้เนี่ยด้วยไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นเนาะ มันตอบโจทย์ลูกค้าคนละกลุ่มอยู่แล้ว อันนี้ตัว Plus กับตัว S23 ตัวเล็กเนี่ยเข้าใจกันดีนะครับ แต่ว่า S23 ตัว FE ที่มันจะมาเสียบตลาดตรงกลางระหว่างตัว S23 กับ 23 Plus เนี่ย มันก็คือ S23 FE ตรงกลาง ทำตัวเหมือน S21 เลย ถ้าใครจำ S21 FE ได้ ก็คือเสียบตรงกลางระหว่าง S21 กับ 21 FE เอ้ยกับ 21 Plus นะครับ คือ FE เขาไม่เสียบแทน คราวนี้เนี่ยการมาของ S23 FE ตัวรอบนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคามากขึ้นกว่า S21 FE นะครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าประทับใจเนาะว่าซัมซุงทำมาดีแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดสเปคให้ดูดีกว่า ก่อนที่ทุกคนจะแบบจินตนาการไปมากมายกว่านี้ละว่า FE เนี่ยทำไมเราถึงเทียบตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลย อ่ะ เดี๋ยวผมขอเปิดบนจอนะ เพราะว่าผมก็ได้กดของ GSM Arena เข้ามาให้ดูแล้วนะครับ อันนี้เป็นเว็บที่ผมก็อ้างอิงเป็นหลักเลยนะ เพราะว่าสเปคค่อนข้างจะแบบมีความแม่นยำระดับหนึ่งเลย ที่ถามว่าเป๊ะมันก็ไม่ได้เป๊ะที่สุดหรอก แต่ว่าข้อมูลค่อนข้างจะครบนะครับ รายละเอียดต่างๆ FE กับ 23 เนี่ย ตัวเล็กเนี่ย ราคามันจะต่างกันอยู่พอสมควร คือสกุลเงินของเว็บเนี้ยก็คนละสกุลเงินไง เพราะว่า FE อาจจะบางขายในบางประเทศแล้วอเมริกาไม่ขายบอกผมไม่แน่ใจนะ ก็เลยอาจจะไม่มีสกุลเงินดอลลาร์นะครับ ราคาของไทยนะของ FE เนี่ยจะอยู่ที่ 22,900 128 แล้วก็ 25,900 256 ถ้าเปิดตัวคือวันที่ 20 ตุลาเนี้ย อัพเมมฟรีนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะปล่อยวันที่ 19 นะ เพื่อให้ทุกคนได้ตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งหลังดูคลิปนี้นะครับ ส่วน S23 เนี่ย ราคาเปิดตัวที่ 30,900 และ 33,900 นะครับ ในตัวเมม 128 และ 256 GB ซึ่งราคามันต่างกันเยอะไหมเอา 128 กันนะ 128 ตัวนี้เท่าไหร่นะ 30900 ตัวนี้อยู่ที่ 2122900 ต่างที่ 8,000 บาท ประมาณนั้น 8,000 บาท ซึ่ง 8,000 บาทเนี่ย การที่คุณจะได้ใน S23 เนี่ย มันคือความ complete สมบูรณ์ อย่างที่สมาร์ทโฟนมันควรจะเป็น แต่ว่า S23 FE เนี่ย มันจะมีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไป แต่มันดีกว่า 21 FE แน่ๆแล้วล่ะ ความคิดผมนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูสเปคกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะต่างยังไง อย่างแรกเลยนะครับ เรื่อง dimension เนาะก็ dimension มันต่างกันอยู่แล้วแหละในเรื่องของ body นะฮะความหนาเนี่ยความกว้างความยาวความสูงความหนานะ กว้าง อันนี้กว้าง158เนาะแล้วก็ ยาว ไม่ใช่ยาว158กว้าง76แล้วก็หนา 8.2 จะเห็นว่ามันหนากว่า S23 อีกนะเห็นไหมหนากว่านิดนึงนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบด้วยเหตุผลอะไรต่อมาน้ำหนักนะครับปาไป209กรัมซึ่งมันหนักกว่า21 FE หนักกว่า S23 Plus ไหมน่าจะหนักกว่านะอันนี้23นะเดี๋ยวผมเทียบ Plus ให้ดูอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ น้ำหนักเนี่ย ต่างกันละเรื่องของเจ้าเกรดของหน้าจอกระจกเนี่ยนะครับ ก็ต่างกันนะเพราะว่าตัวนี้เป็น Gorilla Victus 2 Victus เนี่ยมันจะเกรดสูงกว่า Gorilla Glass 3 หรือ Gorilla Glass 5 Glass 3 กับ Glass 5 มันคือเอา ตัวเก่าอ่ะ มารีบิวมากขึ้นนะครับทำให้มันแข็งแกร่งระดับหนึ่งแต่ว่ามันจะใช้ในเกรดที่เป็นสมาร์ทโฟนเกรดรองนะครับเกรดกลางอะไรประมาณนี้เนาะจะเป็น Victus จะเป็นแบบไม่ Victus นะครับ ซึ่งอันนี้ผมมองว่าไม่ใช่สาระเพราะว่าเท่าไหร่เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยซื้อมาไม่ว่าเท่าไหร่เนี่ยก็ติดฟิล์มมาอยู่แล้วนะ แล้วก็ซิมอันนี้ซิมเราไม่พูดถึงนะครับเพราะว่ามัน ประเทศไทยเรา2ซิมอยู่แล้ว กันน้ำกันฝุ่นที่มาตรฐานเท่ากันคือ68นะครับ68แล้วนะไม่ใช่67นะแล้วก็หน้าจอ Dynamic AMOLED เท่ากันแล้ว120 Hz เหมือนกันแล้วนะครับ ก็ความสว่างของ FE เหมือนจะมากกว่านะ 1,450 นะครับก็ เขาออกมาใหม่กว่าเนาะอาจจะเป็นไปได้นะแล้วก็จอ 6.4 เห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้ 6.1 ก็ต่างพอสมควรนะครับแล้วก็ จะเป็น อะไรกัน เรื่องของ CPU เนี่ยผมขอไม่พูดถึงตัว Exynos 2200 แล้วกันเพราะว่าเราต้องลองใช้งานตัวนี้เราไม่เคยใช้งานมาก่อนเลยแล้วก็เป็นตัวที่ออกปีที่แล้วแล้วก็ยังไม่มีใครเคยจับนะครับก็ต้องรอใช้งานนิดนึงนะส่วนเจ้า Snapdragon 8 Gen 2 นี่คือ สมาร์ทโฟนที่แบบตอนนี้คือ หลายตัวใช้แล้วดีที่สุดในโลกแล้วก็ว่าได้อะสำหรับ CPU ตัวนี้นะในเรื่องของการจัดการพลังงานที่ดีแบตเตอรี่ที่อึดข้ามวันข้าม24ชั่วโมงหรือว่าจะเป็นเรื่องของ performance ที่ดีมากๆนะครับตัวซ้ายนี่คือไม่ต้องสงสัยเลย กล้องนะครับก็ต่างกันไหมกล้อง wide เนี่ย เหมือนจะตัวเดียวกันไหม เหมือนจะตัวเดียวกันแต่ว่า FE จะไม่มี Dual Pixel อันนี้หายไปแล้วนะครับ OIS มีกล้อง10ล้านนะครับที่เป็น telephoto เหลือแค่8ล้านนั่นหมายความว่ากล้องที่เป็นระยะ tele คือซูม 3x นะครับแล้วก็ระยะ แบบซูมแบบขยายสุดนิ้วเนี่ยทางแบบสุดจอเนี่ยได้ 30x อยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ยก็8เมกะพิกเซลแค่นี้นะครับ f พอๆกันส่วน เรื่องของ กล้องที่เป็น Ultra Wide ก็ พอๆกันเนาะแต่อันนี้จะมากกว้างกว่าด้วยนะ123 องศาอันนี้120 องศานะครับแต่ Super Steady ของ FE ไม่มี ซึ่งเราก็ต้องไปดูกันนะว่า FE จะมีให้ไหมเพราะว่าเว็บแบบนี้บางทีเขาก็ลงได้บางส่วนลงไม่ครบ เพราะว่าตอนนี้ของขายจริงก็ยังไม่มีเนาะก็ต้องรอนิดนึงนะครับ สเปควิดีโอ อันนี้เขาก็บอกมาว่าของฝั่งซ้ายเนี่ยครบกว่าแน่ๆนะครับ แล้วก็อันนี้เรื่องของสตูดิโอลำโพงเรื่องของการอัดเสียงรบกวนอะไรอาจจะดีกว่าด้วยไหมเพราะว่าอันนี้ได้สตูดิโอด้วย Sound Recording นะครับ กล้องหน้านะครับของเจ้า 23 เนี่ยเขาก็จะได้กล้องที่เป็น Auto Focus คือ PDAF เนี่ยนะครับ Auto Focus แบบอะไรสักอย่างหนึ่ง PD ผมจำไม่ได้ละ Dual Pixel ด้วยนะกล้องหน้านะ แต่ว่ากล้องของ FE จะเป็นกล้องธรรมดาที่ไม่มี Auto Focus ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดมือคุณสั่นอ่ะ มันก็จะไปเลยนะครับ แล้วก็การที่กล้องไม่มี Auto Focus เนี่ยมันจะเป็นโทนเดียวกับตระกูล A นะตระกูล A54 เนี่ยลองไปดูแล้วครับ มันจะเป็นโทนภาพประมาณนั้นเลยนะ คือจะมีความวุ้งวิ้งวิ่งแบบเกาหลีจ๋าสุดๆเลย แต่ว่ากล้องของตระกูล S ที่เป็นเรือธงจริงๆเนี่ย ของตัว S23 เฉยๆนะ ที่ไม่มี FE ต่อท้ายเนี่ย มันจะมีความเรียวกว่านิดนึง นิดนึงก็ปรับได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเรียวกว่าหน่อย มันจะละเอียดกว่าหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็น่าจะชัดนิดนึงนะ แล้วก็ ต่างๆนานาก็ประมาณนี้นะครับ Wi-Fi ก็ได้ 6E แล้วนะ 6E แล้วไม่มีปัญหาอะไร อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ คร่าวๆนะ อันนี้ 3.2 ไม่น่าถูกเพราะว่าเจ้า หรือว่า 4.0 ผมจำไม่ได้ว่า UFS หรือเปล่า อ่ะประมาณนี้เนาะก็ให้เห็นนะครับว่ามันเป็นยังไงอ่ะอีกอันนึง สแกนนิ้ว ถ้าเกิด FE ได้ Ultrasonic ด้วยก็จะเซอร์ไพรส์มากๆ แต่ว่า FE ในเนี้ยก็ลงว่าเป็น ที่เป็น Optical เนาะฝั่งซ้าย Ultrasonic ก็ถ้า Ultrasonic คือยังไง ก็คืออารมณ์ประมาณว่าแบบนี้ครับ เวลาปิดจอปุ๊บ เราเปิดเนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะผ่านเลย ถ้าเกิดเป็น Optical อ่ะ พอสแกนลงไปปุ๊บ มันจะมีแสงวับสีขาวขึ้นมานิดนึง ซึ่งส่วนตัวผมชอบ Optical นะ เหตุผลประมาณว่า ผมสามารถติดกระจกกันรอยบนหน้าจอได้ กระจกหนาๆเลยอะกระจกแบบเกรดทั่วๆไปอะติดกับ 21 FE ได้ แต่ถ้าเกิดติด 22 23 21 เนี่ย ที่เป็น Ultrasonic เนี่ย มันจะติดแล้วสแกนนิ้วไม่ผ่าน อันนี้คือเหตุผลประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ผมไม่รู้สึกว่าต่างขนาดไหนหรอก แต่ว่าของ Optical มันดูแบบ มันดูมีเอฟเฟกต์มันมีอะไรที่แบบรู้สึกว่ามัน ไวอะแต่ความไวผมว่าไม่พอไม่มันพอกันไม่ต่างเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะให้เห็นเรื่องแบตเตอรี่นะครับก็ FE มันจอใหญ่กว่าเนาะ body มันใหญ่กว่ามันกว้างกว่าของกว้างกว่าแบตเตอรี่ก็ใช้ได้ใหญ่กว่า อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ อ่ะให้เห็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรื่องของ 23 FE นะครับกับ S23 นะครับ ความต่างประมาณนี้เนาะก็ให้พิจารณากันว่าคุณต้องการแบบไหนมากกว่ากัน เพราะว่าเงินที่คุณจะจ่าย S23 FE เนี่ย คุณจะจ่ายระดับราคา 22,900 ณ วันแรกไม่มีส่วนลดแน่นอนนะครับ AIS เนี่ย ตอนนี้รู้สึกจะมี trade up 5,000 แต่ว่า 5,000 เนี่ย คุณต้องติดสัญญา ซึ่งผมขอไม่นับราคาติดสัญญานะ ขอนับราคาเครื่องเปล่านะครับ แล้ว S23 ณ วันนี้เนี่ย มันมีโปรอยู่แล้วที่ AIS อะลดอยู่ 4,000 บาท 4,000 บาทนี่คือลดอยู่แล้ว คุณ walk in เข้าไปซื้อเครื่องเปล่า มันลดทันที เท่ากับว่า S23 128 เนี่ย คุณจะได้ในราคา 30,900 ลบด้วย 4,000 ก็คือ 26,900 นะครับ ส่วนตัว 256 ได้ในราคา 29,900 ซึ่งมันต่างกันอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ 259 ใช่ไหม256 แต่วันแรกเนี่ยคุณจะซื้อในราคา 229 วันแรกเนี่ยคือมันเป็น pre-order เนาะ เพราะฉะนั้นราคา pre-order ควรจะนับไหมอ่ะ ส่วนตัวผมขอไม่นับแล้วกันนะ ขอ pre-order ผ่านไปก่อนนะ 259 ได้ 256 ตัวนี้ได้ 256 ในราคา 299 ต่างกันแค่ 4,000 บาทนะครับ กับสิ่งที่คุณจะได้แบบสมบูรณ์แบบ complete อะกล้องไม่แตกอะไรไม่แตกเนี่ย ก็ตัวนี้ CPU ก็เป็นที่ลือชากันอยู่แล้วนะว่าเฮ้ยมันใช้งานได้ดีมากอ่ะเดี๋ยวผมเปิดราคาของเว็บ Samsung ให้ดูนะครับในวันนี้ วันนี้ใน Samsung Thailand นะผม search คำว่า Samsung S23 มันขึ้นมาแค่นี้นะครับ ก็จะขึ้นมาเลย อันนี้สีพิเศษด้วยนะ คุณลองดูนะ ว่าราคา Samsung Thailand เนี่ยในเว็บเนี่ย นี่นะครับ ลด 9,000 ครับ คุณ trade up ได้อีก 5,000 ซึ่งถ้าสมมุติว่าราคาของ S23 เนี่ย 256 นะครับ ลดแล้ว 4,000 เนาะ เพราะว่าประหยัด 4,000 แล้วเนี่ย จาก 339 กลายเป็น 299 ใช่ไหม แล้วลดอีก 5,000 จากการเทรด ก็ได้ 24,900 เฮ้ย แล้วคุณจะไปซื้อ FE ทำไม เห็นไหม อันนี้คือความต่างแล้วนะครับ แต่หลายคนอาจจะบอกว่า เออ ใช่แหละ ก็เพราะว่า FE อ่ะมัน body ใหญ่กว่าแหละ ฉันเลยพอใจมากกว่า อันนี้ก็อยากจะให้ไปจับหน้าช็อปดูแล้วกันนะครับว่า S23 23 Plus เนี่ย คุณประทับใจมากกว่า S23 FE ไหมเนาะ ส่วนเรื่องของ Full Review เนี่ย เดี๋ยวผมขอเวลานิดนึงว่าอาจจะต้องหาเครื่องจริงมาใช้งาน เพราะว่า S23 FE อ่ะตอนนี้ยังไม่เปิดขาย คลิปนี้อาจจะวันที่19 นะ อันนี้เป็นสเปคให้เรา preview กันก่อน และอีกข้อพิจารณาหนึ่งที่ผมจะขอบอกไว้ก่อนสำหรับใครที่ใช้ S23 หรือว่ามอง S23 มาแล้ว จะไปตัว FE นะครับ อย่างแรกนะ เดี๋ยวขอกลับไปหน้าจอที่เปรียบเทียบเมื่อกี้นิดนึง เจ้า โอ้ขอโทษครับ มันดับเนาะ โอเค เจ้า S23 เนี่ยครับ กระจกหลังเขาจะเป็นแบบด้านนะ เป็น matte นะครับ ส่วน FE เนี่ยมันจะเป็นกระจกหลังเงา โอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้มาเนี่ย FE คุณต้องดูแลมากกว่า เพราะว่ากระจกเงามันจะเป็นรอยง่าย 2 คือขอบกล้องนะครับของ FE เนี่ยมันจะเป็นขอบที่แบบเด่นมากไม่ว่าคุณจะได้สีฝาหลังอะไรเนี่ย สีเครื่องสีไหนเนี่ย มันจะเป็นสีโดดๆแบบนี้เลย ซึ่งของ S23 เนี่ยมันจะเป็นสีที่มันกลมกลืนมากกว่า มันดูแพงกว่า อันนี้อย่างที่2นะครับ 3 คืออ๋อ FE มันจะมีสีดำเนาะที่ขอบกล้องมันสีดำแล้วขอบ body สีดำเช่นกัน 3 คือที่ผมค่อนข้างจะ worry ก็คือเรื่องของการระบายความร้อนที่ FE เขาบอกว่าดีกว่า แล้วเขาบอกว่าท่อความร้อนนะเขาใหญ่กว่า S23 ก็จริง แต่ว่าผมมองว่ามันมีผลเสียตัวนี้ผมไปจับ FE มาผมแบบเฮ้มันไม่น่ารอดนะ เรื่องนี้ถ้าเกิดสมมติ FE ซื้อมาแล้วไม่ใส่เคสนะผมว่ามือพอง เรื่อง body ครับ อันนี้จะเขียนอยู่นิดนึงเขียนไหมเอ่ย นี่ครับอลูมิเนียม frame ทั้งคู่เลย เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นรุ่น FE หรือ S23 เนี่ย มันเป็นอลูมิเนียมทั้งคู่ การที่มันเป็นอลูมิเนียมเนี่ย หมายความว่าอลูมิเนียมเนี่ยมันนำความร้อนได้ดี ถูกปะเมื่อเขาไม่ทำ body โทรศัพท์หรอก แต่จริงๆคุณสมบัติทางเคมีเนี่ยของอลูมิเนียมมันก็ทำได้มันก็นำได้ดีอยู่แล้วนะ แล้วคราวนี้การที่มันนำความร้อนลงมาปุ๊บ แล้วมันลง body ลงมาปุ๊บ ผลคืออะไรครับ ผลก็คือมือคุณจะพองถ้าคุณไม่ใส่เคส อันนี้บอกไว้ก่อนเลยเนาะ ก็ให้เปรียบเทียบวันนี้แล้วกันว่ามันอยู่ประมาณนี้ ถ้าณวันนี้เนี่ยคุณอยากซื้อ FE ซื้อได้ไหมคำตอบมันคือซื้อได้ แต่ว่าเดี๋ยวคุณซื้อมาสักพักหนึ่งคุณจะรู้สึกว่ามันแพง เมื่อเทียบกับ S23 เพราะราคาตลาด S23 23 Plus นะวันนี้มันราคาใกล้ๆเปิดตัวของ Galaxy S23 FE เลย 23 Plus อยู่ที่ 23,900 อะไรประมาณนี้มือ 2 23 เฉยๆนะตัวนี้นะ อยู่ที่ประมาณ 20,000 ประมาณ 20,000 นะ เต็มที่เลยคือ 21,000 22,000 นี่ก็ถือว่าอาจจะเป็นเครื่องหลักวันอายุแบบเพิ่งแกะซีลอะไรประมาณนี้นะก็ให้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ สรุปเลย S23 23 Plus ไป S23 FE ดีไหม ไม่ควรไปทุกกรณีนะครับ คุณจะเดาเรื่องงบประมาณเงินเนี่ย อาจจะต้องรอ FE มือ 2 ต้นปีหน้าเลยนะ ที่ราคามันหย่อนมาถึง 18,000 17,000 ก็ถามว่าราคาตัวนี้กับ FE ราคามันหนีกันไหม มันไม่หนี เราดูจากราคา S21 FE กับ 21 ราคามันขี่คอกันเลย ตั้งแต่ในช่วงหลังเปิดมา 3 เดือนจนกระทั่งณวันนี้เนี่ยราคามันขี่คอกันอยู่แบบกินกันไม่ลงนะครับ 2 พูดไปแล้วเนาะ3ในเรื่องของคนที่จะมองว่า S23 FE จะเป็นมือถือเครื่องใหม่ของเขาแล้วซื้อมาใช้งานอยากให้หยุดคิดนิดนึง แล้วก็มาดู S23 23 Plus มันจะคุ้มค่ากว่าทั้งปวงณวันที่เป็น FE ราคาแรกนะ แต่ถ้า FE เนี่ยราคามือ 2 หรือมีส่วนลดมากกว่าแล้วเนี่ยค่อยมาคุยกันอีกทีนึงว่า 23 FE จะน่าใช้ไหมนะครับ เพราะ 23 ยังไงก็เหนือกว่า FE ทั้งปวงเลย ขอบคุณที่รับชมมากๆ ใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคุยกันได้เนาะ เพราะ 23 FE ณวันนี้เนี่ยจะเปิดตัวแล้วนะครับ สวัสดีครับ